คอยเอาไอ้อันนี้ เออแม่นละกานี่ อันนี้ก็ไปนั่งพุ่นได้บ่ อ๋อทั้งเบิดเท่าไหร่
สี่สิบสองค่ะ
สี่สอง
แป๊บหนึ่งนะคะทั้งหมดเท่าไหร่คะ
นี่ หน้าตา หน้าตาที่สั่งมาได้นะ เป็น น้ำขวดเท่าไหร่นี่
สิบบาท
เวลาแล้วขวดขวดหนึ่ง ฝากว่างนี่เถอะ เอา ชาเขียวนะ
ไข่มุกไหมจ๊ะ
บอบอบอเอาไข่มุก เดี๋ยว
สิบเก้าบาทจ้า
สิบเก้าบาท แสดงว่า อันนี้ก็เป็นชาว เออทางพม่านะทุกคนแต่ว่าเขาเจ้าเขาเว้า พังออกคือกัน เออ นักใจเขาเจ้าอาจจะอยู่ไทยแบบมาดุลเลยนะ สวัสดีพี่น้องผมพ่อครับเราเนี่ยเพราะอะไรก็วันนี้บรรยากาศมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาเห็นนะพี่น้องเกี่ยวกับการแบบ มาเรียกจากคุยเป็นภาษาลาวนะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นผมจะ อี พี นี้ผมจะมาทำเป็นภาษาลาวนะทุกคนก็คือผมจะไปซื้อของซื้อกับข้าวแล้วจะพูดคุยภาษาลาวว่า เขาจะเข้าใจไหมทุกคนเพราะว่าภาษาลาวกับภาษาไทยมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากๆนะครับทุกคนนะถ้าผมสื่อสารเป็นภาษาลาว แล้วคนไทยเขาจะ เข้าใจไหมทุกคนนะตอนนี้ผมก็อยู่แถวเขต ตอนนี้ผมอยู่แถวไอ้เดอะมอลล์บางแคนะทุกคนนะแถวสถานีหลักสองเนาะ วันนี้สิ่งที่ผมอยากทำก็คือผมจะ สื่อสารโดยใช้ภาษาเป็นภาษาลาวเนาะก็คือภาษาบ้านผมนั่นแหละทุกคนผมจะสื่อสารโดยเป็นภาษาลาวแล้วผมไปซื้อข้าวของต่างๆนะทุกคนมาดูกันว่าเขาจะเข้าใจภาษาผมที่ผมจะพูดไปไหมทุกคน แล้วเขาจะ มี ลักษณะแบบไหนนะทุกคนว่าถ้าผมพูดภาษาลาวไป แล้วเขาจะฟังรู้เรื่องไหมทุกคนแล้ว ของที่ผมสั่งไปมันจะได้ไหมทุกคนนะเพราะว่าผมเชื่อนะครับทุกคนว่า ภาษาไทยกับภาษาลาวมันคล้ายๆกันเนาะมันก็อาจจะฟังรู้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมก็เลยจะมาลองดูนะว่า ถ้าผมพูดเป็นภาษาไทย ในการพูดเป็นภาษาลาวในการใช้จ่ายหรือว่าการซื้อของต่างๆนะในวันนี้นะเพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีหลักสองนะทุกคนนะ นี่บรรยากาศ ตอนนี้นะแล้วก็มาดูกันว่าเขาจะ เข้าใจไหมทุกคนเขาสิ่งที่ผมกำลังจะพูดไปแล้วก็สิ่งที่ผมกำลังจะไปซื้อเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะทุกคนนะตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ สิบโมงเลยนะทุกคนสิบโมงเลยนะเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะข้ามถนนนะทุกคน ก็ข้ามถนนไปฝั่งนู้นก็คือผมวันนี้ก็อย่างที่บอกนะทุกคน นี่ผมก็จะมาแบบสไตล์แบบ จะพูดคุยเป็น ภาษาลาวบ้านเฮานะพี่น้องมาเบิ่งกันว่าเขาจะเข้าใจบ่เวลาวันนี้ไปซื้อของหรือว่าไปสั่งกับข้าว ต่างๆนะ ว่าเขาเจ้าจะ เข้าใจกับเฮาบ่สิ่งที่เฮา กำลังจะ ไปตอนนี้นะทุกคนแล้วมาเบิ่งกัน อันนี้ก็เป็นอีก อี พี หนึ่งที่บ่าวแนวกำลังจะมาลองเบิ่งว่า สิเห็นผลบ่หรือบ่เห็นผลในการซื้อของโดยเว้าเป็นภาษาลาว นะทุกคนหรือว่าเฮาสิเจอ พี่น้องฝั่งลาวเฮาบ่บางเทื่อ คนพอคนลาวส่วนใหญ่เขาเจ้ามาเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยนี่ค่อนข้างที่จะหลายนะ ค่อนข้างที่จะหลายเลยแต่ว่ามื้อนี้ก็เลยมาลองเบิ่งว่า มันสิเป็นจังไดนะทุกคนว่า มาแล้วจะซื้อของเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบใดนะทุกคน เดี๋ยวมาลองกันเบิ่งนะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงระหว่างแบบ กำลังหาร้านที่แบบ มาแล้วจะซื้อนะส่วนนี้ก็เป็นโซนที่ว่าคนค่อนข้างหลายเพราะว่าโซนนี้มันเป็นโซนที่ว่า คนมารวมตัวกันเพราะว่ามันเป็นสถานีหลักสองของรถไฟนะทุกคนนะคนก็เลยค่อนข้างที่จะหลายและรถ รถโดยสารก็ค่อนข้างที่จะหลายนะเพื่อรอรับผู้โดยสารที่ลงมาจากรถไฟนะรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะทุกคนนะก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะหลายนะคนโซนนี้นะ แล้วมาเบิ่งกันว่า จะเป็นแบบไหนนะทุกคน ตอนนี้บ่าวแนวกำลัง สิไปกินข้าวและกำลังหาร้าน ที่บ่าวแนวกำลังจะไปนะทุกคนนะมาเบิ่งกัน ว่าร้านที่บ่าวแนวจะไปนั่นเป็นลักษณะแบบใดจะเป็นร้านธรรมดาไปหรอกเป็นร้าน บ่แน่ใจว่าบ่าวแนวจะกินก๋วยเตี๋ยวหรือกินหยังกันแน่กินเฟอหรือกินกัน เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ในเหตุการณ์ที่บ่คาดคิด ตอนนี้ก็อยู่แถวบางแคนะ แถวเขตบางแคเนาะ แถวเขตบางแค เดี๋ยวมาเบิ่งกันเอา แม่ค้าชาวขายก็จะเข้าใจครับ สิ่งที่บ่าวแนวกำลังจะ ซื้อบ่ อ่าเลย ตอนแรก ว่าสิหากินก๋วยเตี๋ยวกินเฟออยู่แถวนี้ เราเบิ่งกัน ร้านค่อนข้างที่จะแบบ อันนี้เป็นขางรถนะที่ว่าลงมาจากรถไฟนะทุกคน
กลับไหม
ได้ค่ะเอาอะไรบ้าง
เอาผัดกะเพราเครื่องใน
แป๊บนึงนะคะ
ครับผม ถุงเท่าไหร่ครับ
สี่สิบค่ะ
อันนี้รวมได้บ่ครับ
รวมได้ค่ะ
รวมได้บ่ นะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นหมูแล้วก็มีหมึก อันนี้ไก่บ่
อันนี้หมูค่ะไก่
อันนี้หมูเอาไก่เบิดแล้ว มีถ้วยบ่ครับ เดี๋ยวนะทุกคน ตอนนี้ก็ กำลังสั่งแม่ค้าอยู่ มาเบิ่งกันว่าอันนี้ก็มีไข่อันนี้จะเป็นไข่ยัง ไข่ดาวบ่ตัว ไข่ดาวนะอันนั้นเป็นหมูมั้งหมูแบบทอด อันนี้ก็เป็นสถานีหลักสองนะ แต่ว่ารถมันค่อนข้างหลายเพราะว่าเขาเจ้าลงมาจากเทิง อืม แต่ว่าอันนี้มันเป็นสถานีหลักสอง คนส่วนใหญ่เขาเจ้าเลยมันเป็นสถานีปลายทางของเขาเจ้านะคนมันก็เลยหลายค่อนข้างที่จะหลายนะทางทางนะที่ว่าเลี้ยวไปนะคนแบบรอรถก็หลายแบบรถโดยสารก็
รับน้ำปลานะ
หลายแฮงนะ โดยสารก็ค่อนข้างที่จะหลายแฮง
อันนี้นะคะ
มันนี่ก็อย่างที่บอกเนาะ เขาจะมาซื้อกับข้าวกิน แต่ว่าเราน่าจะฟังแบบเรารู้เรื่องนะเพราะว่าภาษามันใกล้เคียงกันเนาะเวลาเราเว้าไป เราก็ฟังออกกันนะทุกคนก็มาลองกันเบิ่งเนาะ มาลองกันเบิ่ง อ่าเป็นที่ ประสบการณ์นะ
รับอะไรดี
คอยเอาไอ้อันนี้ เออแม่ละกันนี้ อันนี้ก็ไปนั่งพุ่นได้บ่ อ๋อ เท่าไหร่อ่ะ
ไข่ดาวไหมคะ
อ่าเอา เอาไข่ดาวพร้อม ทั้งเบิดเท่าไหร่
สี่สิบสองค่ะ
สี่สองเอง
แป๊บนึงนะคะทั้งหมดเท่าไหร่คะ
นี่ หน้าตา หน้าตาที่สั่งมาได้นะ เป็น
ขอบคุณค่ะ
หมูประมาณนี้ สี่สิบสองบาท
แป๊บนึงนะคะพี่
ไปกันต่อนะทุกคน น้ำขวดเท่าไหร่นี่
สิบบาท
บาทแล้วขวดขวดหนึ่ง ฝากว่างนี่เถอะ มาทุกคนลอง ขวดหนึ่ง ตอนนี้ก็รู้สึกแบบมือนี่ค่อนข้างที่จะแบบ บ่มีถือเลยนะทุกคน เขามาลองเบิ่งก็อย่างที่บอกนะทุกคนแต่ว่าเขาเจ้ากะฟังออกนะฟังออกแต่ว่า เขาเจ้าว่าเป็นภาษาไทยแต่ว่าเขาเจ้าฟังออกทุกอย่างนะทุกคนนะก็คือแบบเขาสั่งไปเขาก็ได้ตามที่เขาสั่งนะแต่ว่า เขาเจ้าฟังออกนะภาษาลาวเขา แสดงว่าเขาเจ้ากะฟังภาษาลาวเขาออกนะทุกคนแต่ว่ามื้อนี้มาแล้วก็ยังบ่ทันจบ ยังบ่ทันจบนะทุกคนมาแล้วสิไปสั่งอันนี้โดยว่าภาษาลาวเอา อ่า ไอ อ่ะอันนี้น่าจะเป็น เอา ชาเขียวนะ
ไข่มุกไหมจ๊ะ
บอบอบอเอาไข่มุก เดี๋ยว
สิบเก้าบาทจ้า
สิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ
อืมแสดงว่า อันนี้ก็เป็นชาวของเออทางพม่านะทุกคนแต่ว่าเขาเจ้าเขาเว้า พังออกคือกัน เออ น่าจะเขาเจ้าอาจจะอยู่ไทยแบบมาดุลเลยนะ รู้สึกว่าเขาเจ้าฟังออกนะ ขายดีบ่
ขายได้อยู่
ขายได้อยู่อ๋อ
ขายดีค่ะ จอดเลยนะ
จอดเลยจอดเลย เออ
ขอบคุณจ้า สวัสดีค่ะสอบถามได้จ้า
นะ แม่ค้าแม่ค้ากะค่อนข้างที่จะน่ารัก
มันทอนสามสิบเอ็ดบาทนะคะ
ค่อนข้างที่จะสวยนะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ อ๋ออันนี้แม่ค้าค่อนข้างที่จะสวยราคาก็หลายแบบนะทุกคน
มาจาก นี่ค่ะมัทฉะ ใส่ไข่มุกไหมจ๊ะ
แล้วก็เอาเป็นอันนี้นะทุกคนนะเป็น
นี่มีมัทฉะ
ชาชาเขียว พี่พี่นี่ก็อย่างที่บอกไปน้องกะว่าเนี้ยมาลองเบิ่งนะแต่ว่าทุกคน รู้สึกว่าทุกคนนี่ ว่าเขาว่าภาษาบ้านเขาออกไปนี่เขาเจ้ากับฟังรู้เรื่องนะก็คือแบบเขาเจ้าฟังออกนะทุกคน ก็ฟังออกนะ ก็ถือว่าซื้อของซื้อหยังก็ ง่ายเพราะว่าเขาเจ้า ภาษามันคล้ายๆกันเนาะเขาเจ้าก็เลยแบบ ฟังออกนะ แต่บางแนวเว่าไปกับบางแนวซื้ออันนี้ก็ เขาเจ้าก็น่าจะเป็น ฟังน่าจะเป็นไอ้ เมียนมามาปกติเขาเจ้าขายนะแต่ว่าเขาเจ้าฟังภาษาลาวเขาออกคือกันนะทุกคนก็ถือว่า อี พี นี้ก็มาลองเบิ่งก็ถือว่าได้ได้ผลนะทุกคน อันนี้ก็ แสดงว่าเขาเจ้าก็ อย่างที่บอกนะภาษามันใกล้เคียงกันก็เลยแบบ สื่อสารกันมันก็ง่ายนะทุกคน มันสื่อสารกันง่ายนะ อันนี้ก็มาลองเบิ่ง อันนี้แค่ สี่ สี่สิบสองนะก็เป็นเงินลาวเขาก็ บ่แน่ใจว่าเท่าไหร่เนาะเงินลาวตอนนี้มันราคาประมาณไหนนะทุกคน ก็ลองไปคิดเบิ่งแล้วกันว่า มันเท่าไหร่กันแน่นะทุกคนนะ รสชาติก็รู้สึกว่าแบบ มันจะออกรสชาติแบบเผ็ดๆจักหน่อยเนาะรสชาติแบบเผ็ดๆจักหน่อยนะฮะ อันนี้ก็น่าจะแบบ คนแบบ แบบพวกที่แบบกลางๆนะที่ว่ากินนะเพราะว่ารู้สึกแบบ ค่อนข้างที่จะเผ็ดแต่ว่าคนไทยเขาเจ้าส่วนใหญ่เขาเจ้าจะบ่ค่อยมักเผ็ดปานใดนะ แต่นี่ก็สำหรับแบบ คนที่แบบกลางๆนะก็สามารถกินได้ทั้งแบบ บ่เผ็ดและก็เผ็ดนะทุกคน รสชาติโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าทีวีนี่ถือว่ารอดนะทุกคนก็คือแบบทุกคนฟังภาษาลาวเขาออกเบิด บ่จะเป็นฟังไอ้เวียนมากับฟังออก โดยบัดนี้เขาว่าเป็นภาษาลาวแต่ว่า มันเนี่ยเป็นคนที่ว่าภาษาลาวแบบ เว้าแบบอันนี้นะทุกคนเว้าแบบง่ายๆ ก็คือมันเป็นภาษาลาวที่ว่า บัดนี้มันจะอยู่อยู่อยู่ภาษาลาวกลางมั้งทุกคน นะก็เป็นคนแบบทางเหนือมันก็สิเว้าออกเนินๆแน่ ทางใต้ทางเหนือมันก็สิเว้าออกเนินๆ อ่าบ่แน่บางคนก็จะเป็นคนอีสานมันก็เว้ากัน รู้เรื่องอยู่แล้วนะถ้าเป็นคนอีสานเขาเว้ากันง่าย เขาเจ้าก็อาจจะเป็นคนอีสานก็ได้นะทุกคน คลิปนี้ถือว่าผ่านนะก็ถือว่าผ่าน เพราะว่าทุกคนพังพังออกเบิดนะทุกคน พังออกเบิด ก็ถือว่า สาวน้องๆมาใหม่ๆเนี่ย ก็บ่ต้องห่วงนะว่า เฮาเว้าภาษาไทยบ่เป็นแต่ว่าเฮาเว้าภาษาลาวไปนี่เขาเจ้าฟังออกเนาะมื้อนี้มาแล้วลองลองพิสูจน์เบิ่งแล้วว่า เฮาเว้าภาษาลาวได้เลยเนาะเขาเจ้าเข้าใจเนาะแต่ว่า เขาเจ้าฟังออกแต่ว่าเขาเจ้าอาจสิเว้าภาษาลาวเฮาบ่ได้เนาะแต่ว่าเขาเจ้าฟังออกนะ ก็ถือว่าเป็นอีก เหตุการณ์หนึ่งนะ ที่ว่าอยากมานำเสนอให้กับทุกคนว่าแล้วก็อยากมาลองพิสูจน์เบิ่งว่า มันได้ผลบ่ก็ได้ผลนะ ทุกคน อี พี นี้ก็มาแล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้นะแค่อยากมาทดสอบเบิ่งว่าอยู่ทางฝั่งไทยนี่ เขาเจ้าฟังภาษาลาวออกบ่เพราะว่าภาษาลาวภาษาไทยนี่มันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกัน แต่ว่าแน่นอนมาแนวเชื่อว่า น้องๆฟังลาวเฮานี่ฟังภาษาไทยออกแน่นอนเพราะว่า ส่วนใหญ่เนาะบ่ว่าจะเป็นพวกอาหารสำเร็จรูปหรือว่า บ่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ที่เฮาเบิ่งอยู่มันก็เป็นส่วนหลายก็เป็น หนังเนาะหนังของทางประเทศไทยหรือว่าละครของประเทศไทยนะ ก็เลยเฮ็ดให้แบบเบิ่ง เบิ่งออกก็เลยเว้าได้นะเว้าภาษาไทยออกแล้วฟังฟังภาษาลาวไทยออกเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนขอจบเพียงเท่านี้เจอกัน อี พี ถัดไปว่าวันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวไสแหละก็มามาลุ้นกันอีกทีนึงว่า วันนี้จะพาทุกคนไปไสเนาะคลิปนี้วันนี้ขอจบเพียงนี้ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเด้อ